ฉีด Filler ใต้ตาแล้วปูดทำไมไม่กล้าไปฉีดอีก ใครมีปัญหาเรื่องการฉีดใต้ตา ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีกันนะ วันนี้คนไข้ของหมอบินมาไกลเลยนะครับจากประเทศอะไรจ๊ะ
มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เห็นคนไข้หมอบอกว่าฉีดใต้ตาไปครั้งเดียวเข็ดเลยเหรอครับ
ฉีดไปครั้งหนึ่งเมื่อ3 ปีที่แล้วอะค่ะในความรู้สึกเราที่ฉีดตอนนั้นเราคิดว่าอยากให้มันดูฟูดูเต็มอะค่ะผ่านไปสักปีกว่าเนี่ยมันเป็นตุ่มใต้ตาก็ทำให้หนังตาเนี่ยมันห้อย
อ๋อ อ๋อ เออ อืม อ๋อเวลายิ้มเนี่ยมันนูนขึ้นไหม
นูนขึ้นค่ะตอนที่เราไม่ฉีดเราก็ไม่ได้มีปัญหาตรงนี้เพียงแต่ว่ามันไม่เต็มแค่นั้นเองพอหลังจากเจอแบบนี้ก็ไม่กล้าฉีดอีกเลยค่ะ
อ๋อ อืม เข็ดไปเลยใช่ไหมตอนที่ไปฉีด
ใช่ค่ะ
Filler ใต้ตานี่คือฉีด Filler อย่างเดียวแต่ไม่ได้ซ่อมผิวชั้นบนใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ได้ซ่อมผิวชั้นบนเลย
อ๋อ เตือนกันบอกต่อกันนะเวลาอายุขึ้นเลข3เลข4ขึ้นไปหลายคนมีปัญหาใต้ตาโบใต้ตาลึกเวลาที่ผิวชั้นบนโดยเฉพาะบริเวณใต้ตามันมีความบางมีความหย่อนแล้วเราพยายามฉีดอัดเข้าไปเยอะๆบางคนคิดว่ายิ่งฉีดใต้ตาเยอะๆยิ่งฉีดยิ่งสวยเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับถ้าผิวชั้นบนของเรามีความบางและเราอัด Filler เข้าไปใต้ผิวเยอะๆอาจจะเกิดความไม่เรียบเกิดความเป็นก้อนแล้วเวลายิ้มบางคนเป็นลำและที่สำคัญคือบางคนอยู่เป็นปีบางคน2ปีไม่หายบางคนเป็นลำเขียวๆเกิดจากแสงตกกระทบผ่านผิวบางๆแล้วไปเกิดการกระเจิงของแสงผ่าน Filler ที่อยู่ใต้ผิวนะเรียกว่า Tyndall effect ดูหมอซีจากช่องทางไหนจ๊ะ
ดูจากช่องทาง TikTok ค่ะดูแล้วเพลินค่ะคุณหมอให้ความรู้แล้วเราก็มีปัญหาตรงที่คุณหมอแบบไลฟ์ให้ความรู้ทุกๆไลฟ์เลยอะค่ะก็ดูแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน <laughs>
happy โอ้น่ารักวันนี้นะรู้สึกความฝันจริงอ๋อน่ารักจริงๆนะครับรูปทุกรูปที่หมอเปิดให้ดูคือรูปของคนไข้ที่อนุญาตคนไข้หมอมีปัญหาใต้ตาไปฉีดใต้ตามาปรากฏผ่านไป1ปียังปูดเป็นก้อนใครเห็นบ้างที่สำคัญคือเวลาเรายิ้มกล้ามเนื้อมันเกิดการ
เลยตัดสินใจค่ะ
contraction เกิดการหดตัวขึ้นมามันจะดันไอ้ Filler หรือไอ้ไขมันตรงนี้ครับให้เกิดความเป็นลำเป็นก้อนบางคนอยู่เป็นปีครับเคสนี้ครับคุณหมอในทีมหมอซีนะครับนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงครับเวลาที่เราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งไอ้ก้อนที่ปูดๆก็จะเรียบเนียนขึ้นใต้ตาเรียบเนียนขึ้นร่องแก้มคนไข้หมอเรียบเนียนขึ้นผิวเด้งมากแล้วถ้าจะฉีด Filler ให้ฉีดเสริมกระดูกส่วนที่สึกครับขอบเบ้าตาหมอใช้แค่ 0.5 ซีซีร่องแก้มใช้แค่ 0.5 ซีซีร่องน้ำหมากใช้แค่ 0.5 ซีซีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในการซ่อมผิวชั้นบนคือ monopolar RF หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียวความเจ็บนี่ประมาณไหนจ๊ะ
ไม่รู้สึกว่าเจ็บเลยค่ะ
สบายพอไหวเนาะอย่าง
ค่ะไหวค่ะแบบนี้ทำได้หลายรอบเลยค่ะ
โอ้น่ารักมากแล้วยิ่ง เราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งเท่าไหร่นะจะประหยัดการฉีด Filler จะประหยัดการฉีดโบไม่ต้องไปอัดไขมันหน้าเสี่ยงหน้าล้นหน้าบวมหน้าไม่ธรรมชาติไม่ต้องไปผ่าตัดเสี่ยงแผลเป็นเสี่ยงคีรอยด์แล้วพอเราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งหมอฉีด Filler หมอใช้ Belotero ของสวิตครับ Filler ตัวท็อปของยุโรปฉีดของดียาหิ้วยาปลอมไม่เอาเห็นอะไรทันทีบ้างครับหลังจากที่หมอซ่อมผิวชั้นบน แล้วฉีด Filler เสริมกระดูกนะ
ใต้ตาจะแบบดูฟูขึ้นนะคะน่าจะดูแบบมีมิติดูละมุนขึ้น
อืม อืม
ข้างที่ยังไม่ได้ทำมันจะดูย้อยๆแต่ส่วนข้างที่ทำแล้วเนี่ยพอจับแล้วมันจะแบบเด้งๆตามมือเราเลย
อืม เด้งสู้มือเลยใช่ไหม ไอ้ที่ใต้ตาเป็นลำเรียบขึ้นไหมจ๊ะ
อ่ะเรียบขึ้นค่ะร่องน้ำหมากก็ดูตื้นขึ้นนะคะร่องแก้มก็ดูรับกันแล้วก็ดูตื้นขึ้นต่างจากซีกที่ยังไม่ได้ทำมากเลยจากที่หางตาเดิมจะตกนะคะพอคุณหมอแก้ไขให้ก็ดูยกขึ้น
อืม อืม ชอบแบบไหนมากกว่าระหว่างฉีด Filler ใต้ตาอย่างเดียวกับซ่อมผิวก่อนแล้วค่อยดัน Filler จากกระดูกขึ้นมานิดหนึ่ง
ชอบเทคนิคของหมอซีมากกว่าค่ะ เพราะว่าเดิมที่ทำเนี่ยมันได้ผลแค่ชั่วคราวอะค่ะ
อืม
แต่หลังจากที่ผ่านไประยะหนึ่งแล้วมันก็ทำให้ผิวเหมือนกับมันเสียสมดุลมากขึ้น
อืม อืมมีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆที่อาจจะไม่รู้ว่าเวลาเราไปฉีดใต้ตาอาจจะเกิดปัญหาไหมครับ
ค่ะก็ก่อนจะฉีดนะคะก็อยากจะให้ศึกษาดูว่าคุณหมอที่ฉีดให้เนี่ยมีความรู้แล้วก็ใช้เทคนิคตัวไหนแล้วก็
อืม ใช้เทคนิคเออ ใช่
รวมถึงตัวยาที่ใช้ด้วยอะค่ะขั้นตอนที่คุณหมอซีได้ซ่อมผิวให้ก่อนฉีด Filler เนี่ย
อืม
ผิวมันจะฟูขึ้นก่อนนะคะแล้วพอเราฉีดเสริมกระดูกลงไปเนี่ยมันจะทำให้มันรู้สึกว่า
อืม
ผิวเนี่ยมันดูแน่นแล้วก็เด้งขึ้นกว่าที่เราจะฉีด Filler อย่างเดียวรู้สึกได้เลยอะค่ะหลังทำ
หมอไม่เอาเงินไปโฆษณาไม่เอาเงินไปจ้างดาราแต่เอามาเพิ่มวงเงิน Exclusive ทุกการรักษาคนไข้จะได้ประหยัด 40% และถ้าใครมีเพื่อนๆที่กำลังจะไปฉีดใต้ตานะหมอฝากกดแชร์วิดีโอต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ